สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องโลเกะ5 Return นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเป็น super sonic ผมจะมาสอนเป็น super sonic ในเกมนี่ Sonic 1นี่ sonic 1คือ Sonic 2เดี๋ยวผมค่อยทำนะครับ นี่ให้เราเข้ามาก่อนเลย รอ intro สักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะขอเปิดเสียงก่อนนะครับ เอาละครับ รอสักแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เรากด skip ไปเลยนี่ ผมสอนวิธีการเป็น super sonic กด start game no save mode Sonic นี่ แล้วก็คลิกที่โลโก้เซกาทั้ง 4 อัน SEGEA แล้วก็กดนิ้ว 2 อันค้างไว้คือตรงกดก่อนที่มีปุ่ม start เอาไว้ นี่มันจะพามาใน Sound Test นี่ เราจะเปลี่ยนตรงเนี้ย Max Emerald เปลี่ยนเป็น 7 Sound Test ได้เปลี่ยนเป็นเลข 1 กด แล้วก็เลข 9 9 1 1 0 6 2 3 แล้วก็ให้เรากดมาข้างล่าง แล้วก็กด go ไปเลยครับ Green Hall 01 X 1คนอาจจะเห็นว่าเป็นโซนิกธรรมดา แต่ถ้าเรากดตรงวงแหวนนี่ มันจะพาเรามาแล้วก็เข้าไปเราต้องรับชมโฆษณาก่อนนะครับ หรือบางก็ไม่ใช่โฆษณา นี่เราจะกลายเป็นวงแหวน แล้วก็เนี่ยคือมันจะมีรูปเนี่ย รูปเนี่ยลบกับบวกเนี่ย ให้เรากดบวกไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีเป็นแบบเป็นแท่นแบบนี้เป็นรูปตัว S นี่หมายถึงซูเปอร์ ให้เรากดวางไปเรื่อยๆเลยถ้าเราจะกดหายเราก็กดที่วงแหวนแล้วก็รับชมโฆษณาอีกครั้งหนึ่ง บางก็ไม่ใช่โฆษณา นี่ วันนี้ผมสอนวิธีการ spin ด้วยนี่ กดย่องลงแล้วก็ทำแบบนี้ กดกระโดดไป นี่เราจะได้ super sonic แล้วนะครับ มันจะโคตรเจ๋งเลยว้าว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  คือเดี๋ยว คลิป คือเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปผมจะสอนเอา super tails ไปก่อนเลย super sonic เป็นไงครับ super sonic ไป ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ กับการเป็น super sonic